เราไม่ทิ้งกัน 56,000 คนยังโอนไม่สำเร็จนะครับและรัฐบาลจะโอนต่อไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 30 กันยายน 63 นี้นะครับครั้งหนึ่งเราเคยมีผู้พิทักษ์สิทธิ์ใช่ไหมครับที่ลงพื้นที่เดินไปหาแต่ละคนแต่ละท้องที่ยังทำได้เลยเอาละอีก 56,000 คนเนี่ยผมว่า ขอผู้พิทักษ์สิทธิ์ฟื้นตัวออกมาอีกครั้งหนึ่งหน่อยเถอะ
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้เลยครับพอมีข่าวใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าอัปเดตให้ฟังในทันทีครับ
ผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับในรายการที่ตั้งคำถามว่าอีหยังวะอีกแล้วสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งหลายคนคาดว่าน่าจะจบโครงการไปแล้วแต่จริงๆยังเหลืออีกตั้ง 56,000 คนนะครับที่ยังโอนไม่สำเร็จเลยทางหน่วยงานก็เขาจะโอนซ้ำอีกนะครับจนถึงวันที่ 30 กันยายน 63 นะครับผมจะขอเสนอสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนี้หรือว่าใครที่ดูแลโครงการเราไม่ทิ้งกันอยู่นะครับ 56,000 คน 56,000 คนที่ยังโอนไม่ได้โอนไม่สำเร็จเนี่ยผมเชื่อว่า ทางหน่วยงานต้องมีรายชื่ออยู่แน่นอน หรือไม่ต้องก็ต้องมีเบอร์หรืออะไรต่างๆข้อมูลทะเบียนราษฎร์ผมว่ามันสืบหาได้มาจนถึงปัจจุบันมาจนถึงวันนี้แล้วมันโอนไม่สำเร็จใช่ไหมครับ ครั้งหนึ่งเราเคยมีผู้พิทักษ์สิทธิ์ใช่ไหมครับที่ลงพื้นที่เดินไปหาแต่ละคนแต่ละท้องที่ยังทำได้เลยเอาละอีก 56,000 คนเนี่ยผมว่า ขอผู้พิทักษ์สิทธิ์ฟื้นตัวออกมาอีกครั้งหนึ่งหน่อยเถอะคือลงพื้นที่ครับลงพื้นที่เข้าไปหาคนที่ยังโอนไม่สำเร็จอยู่ 56,000 คนเนี่ย ไปให้ โอกาสเขาไปหาเขาให้เจอผมว่ามันทำได้ ดีกว่าที่จะแบบรอให้เขาแบบไปตรวจสอบสิทธิ์เองแล้วก็ให้เขามาเดินดำเนินการไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารนั่นนี่นู่น มันอาจจะ ไม่ทันแล้วผมว่าเพราะว่ามันก็ใกล้เวลาที่จะปิดโครงการเข้ามาทุกทีแล้วใช่ไหมครับ ครั้งหนึ่งเราก็ทำได้วันนี้ผมว่าเราก็น่าจะส่งผู้พิทักษ์สิทธิ์ไปได้อีกทีนึงเพราะว่าผมว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ยผมว่าเขาคงไม่รู้จริงๆอะครับ หรือไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นจะตกหล่นยังไงเป็นตาสีตาสายายมียายมาทำไล่ปลายนาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับในกระบวนการนี้ก่อนที่เราจะปิดโครงการโดยที่ บอกว่าเขาไม่ได้สนใจสิทธิ์ของเขาเองเขาไม่ไปตรวจสอบสิทธิ์ของเขาเองและเขาไม่ผูกพร้อมเพย์ เอง เราแทนที่จะบอกงี้คือส่งขึ้นมาอีกทีนึงครับผู้พิทักษ์สิทธิ์เอาขึ้นมาอีกทีนึงฟื้นชุบฟื้นคืนชีพผู้พิทักษ์สิทธิ์เข้ามาอีกทีนึงแล้วก็ ไปหา 56,000 คนนี้ให้ได้ แล้วก็ถ้าเขามีสิทธิ์ควรที่จะได้แล้วก็จะได้ปิดโครงการเราไม่ทิ้งกันอย่างสวยงามนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้เอาล่ะเดี๋ยวผมอ่านดูเนื้อข่าวที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโพสต์ไว้เลยนะครับซึ่งนายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าตามที่ได้แถลงข่าวไปแล้วว่ากระทรวงการคลังได้ดำเนินการมาตรการเยียวยานะครับ 5,000 บาทหรือมาตรการเราไม่ทิ้งกันนั่นเองเสร็จสิ้นไปแล้วและมีผู้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาทั้งหมด 15.3 ล้านคน แต่ยังคงเหลือนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาบางส่วนที่กระทรวงการคลังยังไม่สามารถโอนเงินได้ เนื่องจากเกิดจากปัญหาหลายประการนะครับ อย่างเช่น ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือบัญชีปิดไปแล้วเป็นต้นนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังยังคงพยายามโอนเงินเข้านะครับ อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ โดยเหลือผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จอยู่ 56,000 คนนะครับ ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะโอนเงินพยายามนะครับ ทางกระทรวงการคลังเขาบอกว่าเขาจะพยายามเขาบอกว่าจะพยายามโอนเงินจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 เท่านั้นนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ดังนั้นสำหรับผู้มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินขอให้ตรวจสอบว่าคุณอยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์หรือเปล่านะครับ โดยทางกระทรวงการคลังที่โอนเงินไม่สำเร็จนี้นะครับ สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www เราไม่ทิ้งกันนะครับ ในปุ่มสีเขียว ในปุ่มนี้นะครับ ในปุ่มที่ผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ถ้าหากอยู่ในกลุ่มดังกล่าวนะครับ หรือท่านได้รับข้อความ SMS แจ้งว่าเป็นผู้มีสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ ขอให้รีบติดต่อธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่ท่านมีบัญชีอยู่และดำเนินการผูกบัตรพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนของท่านให้ได้ โดยด่วนนะครับ ย้ำนะครับก่อนวันที่ 28 กันยายน 2563 เพื่อให้สามารถโอนเงินจากกระทรวงการคลังได้ภายในวันที่ 30 กันยายน 2563 นะครับ ซึ่งโฆษกกระทรวงการคลังก็ย้ำว่าหลังจากวันที่ 30 กันยายน 2563 กระทรวงการคลังจะปิดโครงการนี้แล้วนะครับ และจะยุติการโอนเงิน ดังนั้นผู้มีสิทธิ์ตั้ง 56,000 คนเนี่ยต้องรีบเข้าไปดำเนินการกับทางธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นแรกเลยคือไปตรวจสอบสิทธิ์ที่ www เราไม่ทิ้งกันก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินให้รีบไปติดต่อที่ธนาคารที่มีบัญชีอยู่นะครับ ธนาคารใดก็ได้ แล้วก็ให้ผูกบัตรพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารนั้นให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้เลยครับ